I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray
ไฟฟ้าน้ำ ประปาครบครันนะลูกค้าแปลงนี้นะไม่ ไกลจากถนน 1209 ประมาณ ไม่ถึง2 กิโลมั้ง
as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray.
388 ตารางวานะลูกค้าขาย เหมาอยู่ที่ 590,000 บาทนะ ลูกค้านะ
I'm sorry that I'm so inconvenient, okay.
ราคานี้พร้อมโอนให้นะฮะ
Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับพบกับผมเฉยๆกับเชียงรายขายที่ดินนะฮะตอนนี้เราอยู่ บ้าน ห้วยอุ้มนะฮะตำบลแม่ข้าวต้มอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะฮะแปลงนี้ห่างจากเชียงราย 29 กิโลเมตรนะครับ เข้ามาจากถนน1290 แยกบ้านเด่น ท่ากระเปือกนะประมาณ 2 กิโลเมตรนะครับเข้าสู่บ้านห้วยอุ้มในนะฮะตำบลแม่ข้าวต้มอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับผม แปลงนี้อยู่ที่ 388 ตารางวานะ590,000 บาทนะลูกค้านะ การเดินทางนี่ไม่ไกลห่างจากแยกบ้านเด่นประมาณ 19 กิโลเมตรห่างตัวเมืองเชียงรายประมาณ 29 กิโลเมตรนะลูกค้านะ ก็อยู่ในใจกลางชุมชนครับเป็นที่เนินนะฮะติดถนนเส้นนี้เลยนะลูกค้าแต่เป็นที่เนินที่มันเนินชันลงนะครับผม ก็ ตอนนี้ปลูกเป็นสวนลำไยอยู่นะลูกค้า อยู่ใจกลางชุมชนเลยนะครับติดถนน ลาดยางเส้นนี้เลยนะฮะ ราคาอยู่ที่ 590,000 บาทนะ388 ตารางวานะเอกสารสิทธิโฉนดนะลูกค้านะ สำหรับใครที่กำลังหาที่เนินนะฮะสำหรับในใจกลางชุมชนนะฮะปลูกบ้านสร้างบ้านนะลองดูแปลงนี้แล้วกันนะฮะลูกค้า การเดินทางไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงรายนะประมาณ 20 ไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะฮะ เจอสามแยกเดี๋ยวเรา เลี้ยวตรงนี้นะครับผมเลี้ยวขวาตรงนี้นะ ตอนนี้เรามาอยู่ถึงตรงสามแยกบ้านห้วยอ้มนะฮะลูกค้า นี่ฮะ
เดินจะไปนี่ เดินนี่แล้วก็ออกมานี่ ออกมานี่
เดี๋ยวมันมีทางเข้าสองทางทางแรกมันติดถนนคอนกรีตตรงนี้นะลูกค้านะ เดี๋ยวเราเดินดูไปข้างหลังก่อนเนาะ อันนี้ ทางสาธารณะใช่ไหม
ทางสาธารณะ
จะเข้าทางนี้ก็ได้นะลูกค้านะ
ห่างจากถนนตรงนี้ก็ประมาณ
อันนี้ขอรถไถเมื่อกี้กัน
เจ้าของคือครับ เอาหินมาใส่กับได้สบายมากกว้าง กว้าง
รถ อันนี้เจ้าของเอารถไถมาดันเป็นทางสาธารณะมันเป็นทางสาธารณะลูกค้าแต่ไม่มีใครใช้นะ มันติดถนนสองด้านนะครับที่ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตเนาะ ด้านหลังนี่ก็จะติดถนน เป็นทางลูกรังนะฮะ กว้างประมาณ3.5 เมตร
ว่าครับ
จะเข้าด้านหลังอันนี้คือเราจะเข้าทางด้านหลังก็ได้นะฮะ
แค่นี้ครับ
นี่ฮะเป็น
ตรงนี้ครับ
ตรงไหน
ระวังด้วยครับ ไปเนี่ยตรงนี้ครับ
ก่อไผ่เนาะขอมองดีดิ
ก่อไผ่นี่เป็นคือเป็นตั้งสาธารณประโยชน์นะ ตั้งสาธารณประโยชน์นี่น่าจะซื้อนี่ครับ ก่อไผ่นะ จะเป็นตัดล่มแล้วมันโค่นมันนี่ไหนเดี๋ยวเป็นจะเผา
นี่ฮะมันเป็นสวนเลยนะ สวนลำไย เขตถึงกอไม้ไผ่นะลูกค้านะ
อยู่กลางกอไม้ไผ่เนาะ
เขตว่านะ
ครับ
ที่หัวนะแม่นก็
นั่นติดหัวนะครับ
ไม้ไผ่นี่ก็ใช่ใช่ไหม
ครับใช่
ด้านหลังก็ติดที่ชุมชน ตอนนี้เรามาอยู่ถึงตรงสามแยกบ้านห้วยอ้มนะฮะลูกค้า นี่ฮะ
เดินจะไปนี่ เดินนี่แล้วก็ออกมานี่ ออกมานี่
เดี๋ยวมันมีทางเข้าสองทางทางแรกมันติดถนนคอนกรีตตรงนี้นะลูกค้านะ เดี๋ยวเราเดินดูไปข้างหลังก่อนเนาะ อันนี้ ทางสาธารณะใช่ไหม
ทางสาธารณะครับ ทางสาธารณะ
จะเข้าทางนี้ก็ได้นะลูกค้านะ
งานกัน ตรงนี้ครับวาง
อันนี้ขอรถไถเมื่อกี้กัน
เจ้าของคือครับ เอาหินมาใส่แบบได้สบาย กว้างหิน กว้าง
รถ อันนี้เจ้าของเอารถไถมาดันเป็นทางสาธารณะมันเป็นทางสาธารณะลูกค้าแต่ไม่มีใครใช้เนาะ มันติดถนนสองด้านนะครับติดด้านหน้าติดถนนคอนกรีตเนาะ ด้านหลังนี่ก็จะติดถนน เป็นทางลูกรังนะฮะ กว้างประมาณ3 เมตรครึ่ง
ว่า
จะเข้าด้านหลังอันนี้คือเราจะเข้าทางด้านหลังก็ได้นะฮะ
แต่นี่ครับ
นี่ฮะเป็น
ทีนี้ครับ รัก
ตรงไหน
ระวังนี่ครับ ไปเนี่ยของมันนี่ครับ
ก่อไผ่เนาะขอยังมองดีดิ
ก่อไผ่นี่เป็นคือเป็นสาธารณประโยชน์นะ สาธารณประโยชน์นี่นี่เป็นฟิวนี่ครับ ก่อไผ่นะ จะเป็นตัดล่มแล้วมันโค่นมันนี่ไหนเดี๋ยวไปกับเขา
นี่ฮะมันเป็นสวนเลยนะ สวนลำไย
ใจ
เห็นถึงกอไม้ไผ่นะลูกค้านะ
อยู่กลางกอไม้ไผ่เนาะ
เหตุว่านะ
ครับ
ที่หัวนะเหม็นก็
นั่นติดต้นม่วงนะครับ
ไม้ไผ่นี่ก็ใช่ใช่ไหม
ครับใช่
ด้านหลังก็ติดที่ชุมชน388 ตารางวานะลูกค้า อยู่ที่ 590,000 บาทนะฮะ อันนี้เป็นลำไยกี่ปีนี่
ยังไง
อ๋อก็แกจะบุกบ้านเหรอ
ก่อนแกปลูกบ้านแล้วแกเตไปอยู่บ้านตัวลูก แกอ่ะ
อ๋อเมื่อก่อนมีบ้านนะลูกค้านะเขาแกปลูกบ้านข้างบนเนี่ยนะ
แกย้ายไปอยู่
ตอนนี้ย้ายไปละ
กับลูกสาว
รังวัดเรียบร้อยแล้ว
อย่างว่ามีรักมารักก็อยู่ประมาณอยู่กลางฮะ
ก็ไปเรื่องออกเลย ด้านหลังก็ติดป่านะลูกค้า
บนมีรักข้างกับมีรัก
ไปเราดูด้านบนกันลูกค้า
ตรงนี้
เหรอ
ตรงมาเลย
ตรงไปไหน ขึ้นไปทางไหน
ใช่ครับ
ลักษณะเป็นเนินฮะ เนินแบบ สโลปลงไปนะฮะ อยู่ข้างบนก็มองเห็นวิวสวยอยู่เนาะ ปลูกบ้านได้นะลูกค้านะ ทางเข้านี่ต้องทำตั้งหนุ่มตั้งบนนี่
รูปดีกว่า
ฮะ
รูปเอาเห็นใส่นิดนึงที่กระแปลงเจาะกับน้ำเข้านี่
เนี่ย ที่เห็นทีมงานเดินคือถนนนะลูกค้า
นี่ก็
ก่อนแกเข้าตรงไหน
แกเข้าให้เนาะ
ตอนนี้เราอยู่ข้างบนนะครับ
มันเสานี่แกเอาออกนี่กัน เป็นหลาบขวาง
ติดกับ บ้านคนเนาะ ทางเดินนี่แกทางเดินในอดีตนะแกใช้ทางนี้นะ เนี่ยทางลง เมื่อก่อนแกปลูกบ้านนี้นะแต่รื้อไปละ อยู่บ้านห้วยอ้มมูอย่างนี้ บ้านห้วยอ้มมูอย่างนี้
แปด
ห้วยอ้มในเหรอ ห้วยอ้มในนะฮะหมู่8มีต้นเงาะให้ด้วยนะ แกจะรื้อเสาเหรอ
เสาขวาง
เนี่ยรอยติดต่อกับบ้านคนเนี่ยลูกค้า
เดี๋ยวลงนะ
เอกสารโฉนด1ใบนะลูกค้านะ ถ้าทำตังลงทำนี่อย่างลงอย่างดิ
นี่ก็ได้อยู่ลงถึงได้อยู่เนี่ย ไปนี่ได้อยู่ ก่อนแกลงเนี่ย
เนี่ยกระทำเนี่ยกันเนาะ
เขาเนี่ยมากันนี่จัดกว้างหรอ
เราต้องไปตีวงลงรถมัน นานๆใกล้กับวัดห้วยอ้มนะฮะอยู่ในชุมชนเลยลูกค้า ถ่ายรูปกันแล้วอย่า นักกว้างกี่เมตรเนี่ย
กว้างอ่ะ
กว้างอยู่เนาะ เห็นข้างบนเห็นวิวเลยนะครับ
กว้าง
เนี่ยเป็นสวน
ก็หานกคน
388 ตารางวานะลูกค้า อยู่ที่ 590,000 บาทนะฮะ อันนี้เป็นลำไยกี่ปีนี่
ไม่ใช่
อ๋อก็แกจะบุกบ้านนะ
ก่อนแกปลูกบ้านแล้วแกเตไปอยู่บ้านตัวลูกแกอ่ะ
อ๋อเมื่อก่อนมีบ้านนะลูกค้านะเขาแกปลูกบ้านข้างบนเนี่ยนะ
แกย้ายไปอยู่
ตอนนี้ย้ายไปละ
กับลูกสาว
รางวัดเรียบร้อยแล้วไง
อย่างว่ามีลักมาลักก็อยู่ประมาณยุคกลางนั้น
ก็ไฟนี่ต้องออกเลย ด้านหลังก็ติดป่านะลูกค้า
บนมีลักข้างก็มีลัก
ไปเราดูด้านบนกันลูกค้า เหรอ
ที่จะตรงมาเลย
ตรงไปไหนเดี๋ยวขึ้นไปทางไหน ลักษณะเป็นเนินฮะ เนินแบบ สโลปลงไปนะฮะ อยู่ข้างบนก็มองเห็นวิวสวยอยู่เนาะ ปลูกบ้านได้นะลูกค้านะ ทางเข้านี่ต้องทำตั้งหนุ่มตั้งบนนี่
รูปดีกว่า
ฮะ
รูปเราเห็นใส่นี่เป็นที่กระแปลงเจาะกับจ้าฟัง
เนี่ย ที่เห็นทีมงานเดินคือถนนนะลูกค้า
นี่ก็
ก่อนแกเข้าตรงไหน
ไปเข้าให้เนาะ
ตอนนี้เราอยู่ข้างบนนะครับ
นี่เสานี่แกเอาออกมั้งหัน ออกไป แกจะไปหลับขวาง
ติดกับ บ้านคนเนาะ ทางเดินนี่แกทางเดินในอดีตนะแกใช้ทางนี้นะ เนี่ยทางลง เมื่อก่อนแกปลูกบ้านนี่นะแต่รื้อไปละ อยู่บ้านห้วยโอมูอย่างนี้ บ้านห้วยโอมูอย่างนี้ ห้วยอมในเหรอ ห้วยอมในนะฮะหมู่8มีต้นเงาะให้ด้วยนะ แกจะลื้อเสาเหรอ
ต่อความ
เนี่ยรอยติดต่อกับบ้านคนเนี่ยลูกค้า
แล้วมัน
เอกสารโฉนด1ใบนะลูกค้านะ
เข้าวิ่ง เอานี่ลงขึ้น
ถ้าทำตังลงทำนี่อย่างลงอย่างดิ
นี่ก็ได้อยู่ตรงนี้ก็ได้อยู่เนี่ย แปลงนี้ได้อยู่ตอนแกลงเนี่ย
นี่การทำเนี่ยกันเนาะ
เขาเรียกมาค่ะนี่จะกว้างหรอ
เราต้องไปตีวงลงรถมัน นานๆใกล้กับวัดห้วยอ้มนะฮะอยู่ในชุมชนเลยลูกค้า ถ่ายรูปกันแล้วอย่า หน้ากว้างกี่เมตรเนี่ย
กว้างอ่ะ
กว้างอยู่เนาะ เห็นข้างบนเห็นวิวเลยนะครับ
กว้าง
เนี่ยเป็นสวน
เอาร้อนกว้างทางนับคน
ไฟฟ้าน้ำประปาครบครันนะลูกค้าแปลงนี้นะไม่ไกลจากถนน1209ประมาณ ไม่ถึง2 กิโลมั้ง388 ตารางวานะลูกค้าขายเหมาอยู่ที่ 590,000 บาทนะลูกค้านะ ราคานี้พร้อมโอนให้นะฮะ ที่ดินเป็นของชาวบ้านฮะ
กว้างอะไรก็ อยู่กับที่ก็
นี่ประปานี่ไง
เป็นประปาของเจ้านี่
ประปามีต่อได้เลยเนาะ เอกสารโฉนดนะครับพร้อมโอนเนาะไม่ได้ติดอย่างเดียว
ที่นี่ละ
ไม่ได้ติดภาระในลูกค้านะ
ใส่ถอนมาเรียบร้อยละ
สร้างบ้านแบบยกสูงนะลูกค้านะติดนี่เลยเนาะ ยกเสาสูงเข้าไปทำชานยื่นออกไปข้างหลังนะลูกค้าสวยเลยนะครับ เอาดินถมหน้านี่อย่างเราไปตั้งรถเข้าเนาะ
คุณเข้าคุณเนาะง่าย
หรือเข้าด้านหลังก็ได้นะลูกค้า
ด้านหลัง
เอาหินคุกลงใช่ไหม
ลงเกิน3ตั้ม ค่าใช้จ่ายผมเกิน6,000 บาท เป็นทำตังค์
อยู่ใจกลางชุมชนเลยลูกค้านะวัดห้วยอมก็อยู่ตรงหน้านี่ฮะ นี่บรรยากาศรอบๆนะฮะ จะเป็นที่เนินนะครับลูกค้า ห่างจากตัวเมืองเชียงราย 29 กิโลเมตรนะลูกค้านะ ห่างจากถนนพหลโยธินตรง แยกบ้านเด่น 19 กิโลเมตรนะครับใกล้ศูนย์การแพทย์ มหาลัยแม่ฟ้าหลวงนะครับแปลงนี้ ใครชื่นชอบแปลงนี้ทักมานะครับ 0873438755 0882590477 เชียงรายขายที่ดินนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ นึกว่าสวนลำไยขาย นี่มันขายสวนใหญ่นี่
มันจะแข็ง
เนี่ยเดี๋ยวผมจะเดินให้ดูนะฮะรถผมจอดตรงนั้นนะครับเมื่อกี้เราเดินออกมานะ เนี่ยมันก็มีบ้านชุมชนอยู่นะฮะครับแปลงนี้ติดกับบ้านหลังนี้เลยนะ บ้านหลังนี้ก็ต่ำนะปรับพื้นที่เอาลูกค้า
ปรับพื้นที่จะเตี้ยกัน
ยกสูงแบบนี้ก็ได้เนาะ ไฟฟ้ามีนะลูกค้านะน้ำประปาครบครันอินเทอร์เน็ตก็มีนะครับ โอเคขอบคุณครับที่รับชมและติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ